นี่
ครับ จับปลาเหรอ
โอ้ยเครียดมากอ่ะจับปลาอะไรนี่
แม่เหมือนจะจับปลาไหม
จับปลา
วันนี้เราจะทำขนมที่มีความหมายมงคลบางอย่างเพราะว่าทำมาจากส้มปีใหม่เนี่ยจะทำให้คุณย่าคุณยาย
ปู่ย่าตายาย
เดี๋ยวไปคุยกับเด็กๆเดี๋ยวพี่เตรียมของ
ช่วยแม่ไหมวันนี้ ฮะทำให้ตายายให้ย่ากับกงเอาไหม
อะไรลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้น
ไปติ้งเยอะเหลือเกิน
อุ้ยนี่มัน
เหมือนพ่อเลยพ่อมีพุงแล้วเนี่ย
ชีสเค้กส้มเหรอ
ทำอะไรบ้างนะตุ๊ก ชีสเค้กเหรอ ชีสเค้กส้ม
พี่ตู่เขาจะทำเป็นถ้วยแบบสามถ้วย
อ้าว ทำเป็นถ้วยเหรอพี่นึกว่าทำเป็นปอนให้พ่อแม่ตุ๊กให้พ่อแม่พี่ไง
คนละปอนด์งั้นไปซูเปอร์ใหม่เลยค่ะ
บางทีการให้ก็ไม่ใช่ขึ้นอยู่ปริมาณขึ้นอยู่ความตั้งใจ
อ่า
ให้เป็นถ้วยน่าจะเหมาะสมกว่า
ไม่อย่างเงี้ยไม่พี่เหว่งเดี๋ยวฟังก่อนว่าเขากินขนมหวานเยอะมันไม่ได้
เปลี่ยนแผนทันที
อ๋อจริงจริงจริงอุ้ยเอาไปให้ป้ากินไม่ได้ป้าเป็นเบาหวานให้ม้ากิน
อ๋อจริงจริง ให้หมา
ทำเป็นถ้วยเหมาะสมที่สุดเลย
นอนต่อ
พี่เหว่งไปช่วยเลยค่ะไปเอาครีมชีสในตู้เย็นให้หน่อย
มา
ชีส
นี่คือคอนเซปต์ของขวัญขนมปีใหม่สุดพิเศษ
ทำไมต้องใช้ที่
ไม่ต้องปากคันจมูก ไม่ต้องซื้อแต่ทำด้วยใจให้กับคนที่เรารักทำง่ายครับ
ไม่ต้องใช้เตาอบ
เดี๋ยวเด็กๆจะมาช่วยทำช่วงที่มันไม่ได้ยากมาก
เอ้ย อ้าว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เดี๋ยวพี่พูดภาษาไทยต้องพูดภาษาอังกฤษให้ความรู้ภาษาอังกฤษของทุกคนไปด้วยนะครับนี่คือส่วนผสมทั้งหมดที่มี
And this is all the ingredients we have.
ขนมปังกรอบ
Crackers,
เนยละลาย
melted butter.
เต้าหู้
ไม่ใช่
รู้อยู่แล้ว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 มันคือครีมชีสและส่วนผสมที่คัดมาอย่างดี นี่คือโด
Fridge pack.
แมนดาริน orange ส้มแมนดารินในน้ำผลไม้ 100%
อะไร
สะอาดสะดวกด้วยแพ็กเกจเปิดปิดฝาสะดวกเก็บในตู้เย็นได้ง่ายและนี่คือส้มแมนดารินที่อยู่ในน้ำผลไม้ 100% เราจะชิมกันก่อนเลย เฮ้ยตุ๊กอร่อย โอเคเราจะเริ่มขั้นตอนการทำกันเลย
นี่เราบดอันนี้ก่อนเลยค่ะ
บทนี้ให้เด็กๆไปบดดีกว่าได้ไหม
เราใส่ถุงนี้ค่ะแล้ว
ไหนยังไงมาจริงเราต้องให้เด็กๆมีส่วนร่วมด้วยเพราะว่านี่คือของขวัญสำหรับสูตรให้แบบผู้ใหญ่ที่แบบเราเคารพรักเราจะได้พูดได้เต็มปากว่าเด็กๆมีส่วนร่วมบ้าง
ทำให้คุณตาคุณยายด้วย
อ๋อเขาบอกว่าเขากำลังเล่นอยู่
งั้นเดี๋ยวไปถามพี่จินดีกว่า
เดี๋ยวไปถามจินก่อนเดี๋ยวพ่อไปถามมาให้แต่ถ้าเขาเล่นอยู่เราก็จะปล่อยเขาเล่นไปก่อนนะครับเรากำลังทุบแครกเกอร์อยู่อยากทุบ วาดรูปอยู่เหรอคะงั้นเดี๋ยวหนูไปทำอย่างอื่นเนาะตอนแต่งส้มเนาะดีไหม เราคงไม่ไปรบกวนเขานะครับเด็กๆก็จะมี activity ของเขาที่เขาจะทำให้เสร็จ โอเคนี่คือตัวทุบ
ตัวทุบ
อีกคนนึงยังไม่ต้องอีกคนนึงเป็นคนแต่งส้ม
วางนิ้วตัวเองด้วยนะ
ระวังนิ้วนะ โอ้โห
อือหือ
เหมือนยักษ์เลยอ่ะรู้จักยักษ์ไหม อ่ะ
Okay, alright.
อันนึงอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงลมเยอะอันนี้เดี๋ยว
<laughs> แย่
โอเค
ระเบิดไปไหนตู
ใช่ถ้าถูกลมมันเยอะมันจะระเบิดออกมา
ระเบิดออกมาแล้วก็ปู ออกไปนอกโลกเลย
โอ้โห
เหรอ Out of the world.
หน้าจี้เหรอ
อ่ะ
And you put melted butter.
อ่ะเทอย่างนี้เทหมุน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 ลงไป
อ๋อหมุนหมุน
โอ้โห โอ้โหโอเคนี่เราก็คนใส่เนยละลายไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวนี้ใส่ลงไป
โอ้โห
โอเค
ล้างมือยังเนี่ยล้างมือยังเนี่ย
ล้างแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวให้เรนนี่กดให้มันเป็นแบบนี้
นี่แน่ โอ้ย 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 โอ้ยเดี๋ยวแน่นไปแน่นไป ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเครียดอย่าเครียด
เหมือนโทรศัพท์อยู่ในตัวเลย
โอ้โหสั่นสั่น
โอ้ ครบแล้ว6ถ้วย
เอาพวกนี้นะคะไปแช่เย็น
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับคุณแม่คุณตุ๊ก
ก็เดี๋ยวทำส่วนผสมของตัวครีมชีส
เริ่มเลยครับ
Oh, hi. Where are you coming?
มีคนอยู่ในนี้ไงในที่สุดเขาก็เจอแล้วนี่เลน
Let me hold your hand.
อ่ะจับมือกันอ่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจับไม่ได้อุ๊ยขั้นต่อไปทำยังไงแม่
ครีมชีสใส่ลงไป
อ่ะเขี่ยลงไปเขี่ยลงไป อะไรต่อครับ
โยเกิร์ตค่ะ
อุ้ยเอาใจเย็นลูกใจเย็นอ่ะวิปครีมเทลงไปลูก
เทหมดเลยใช่ไหม
แล้วก็
Good
โอเค
sugar
Sugar.
เนี่ย
You say again.
sorry อ่ะ sorry
Orange juice
อ่ะ
แล้วก็คนให้เข้ากัน
ระหว่างที่เรนนี่คนเสียพลังงานไปเราจะให้เรนนี่รับทานของว่างเพิ่มก็คือโด fruit bowl นะครับส้มแมนดารินในน้ำเชื่อมหวานน้อยดีต่อสุขภาพแบบถ้วยนี้ก็จะมีเนื้อส้มแมนดารินเต็มชิ้นได้คุณค่าเต็มคำ
เติมพลังส้มหน่อย
อร่อยไหมคะชื่นใจไหมคะชื่นใจไหมคะ ชื่นใจไหมคะ อร่อยชื่นใจเมื่อแช่ในตู้เย็นจะยิ่งชื่นใจเหมาะกับการเป็นของว่างหรือว่าจะใครจะกินแบบหลังมื้ออาหารก็ได้โอ้โห
อู้
ดูพี่จีนทำจะเสร็จแล้วเนี่ยดู
เดี๋ยวพอมันเนียนก็เทใส่ได้เลยค่ะ
แล้วเราจะให้ตากับยายกับกงกับย่าเฮ้ยกินหมดถ้วยเลย ดูสิครับ นี่นะครับ โอ้โห
อือหือ
นี่คือช็อตหวานๆวันนี้นะครับ ชอบไหมเนี่ย กินหมดถ้วยเลยเนี่ย
เหมือนซุปเลยอ่ะ
มันคือผลไม้
ใช่เกี้ยงเลยเหลือน้ำ
อืม
พอยังเนี่ยตุ๊ก
ก็มันเรียงหรือยังนะคะยังเลย นี่เราจะน้ำตรงนี้ไปใส่เจลาตินนะคะแล้วราดข้างบน อันนี้เป็นเจลาตินผสมน้ำเย็นแล้วเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ
คุณแม่นะครับ เค้กคุณแม่ให้เอาแครกเกอร์ที่แช่เย็นผสมเมื่อกี้มาราดใส่วิปครีมเลย
นี่นี่นี่
อันนี้น้อยกว่าอีก
นี่
อันนี้น้อยกว่า มาลูก
เราก็เอาใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาเนาะสักประมาณ 40 นาทีอะไรเงี้ยให้มันเซ็ต
เปิดอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วเราก็เอาส้มเนี่ยมาเรียงตกแต่งด้านบนแล้วก็
อ๋อ
เทอันนี้ลงไป เสร็จแล้วง่ายมาก นี่นะคะเราก็แช่มันก็เซ็ตตัวละ
เฮ้ย ไหนจินดูดิ
สองเรียงเป็นดอกไม้เนาะอ่ะ
อย่าเร็วเลยนี่เดี๋ยวมัน
อุ้ย
พี่จินแอบกินนะคะ
<laughs> ใครเอาเข้าปาก
นี่นะคะของพี่จินสวยจัง
โอ้ยเหมือนดอกไม้เลย นี่คือที่แม่ตกแต่งโอ้
สวยจัง
เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่น้ำที่เราใส่เจลาตินเมื่อกี้นะคะและนี่คือตรงจงใจบี้ให้มันเละให้ไหมเนี่ย
พอเสร็จปุ๊บ ใช่ใช่
so creative อันนี้ตรงกลางต้องยุ่ยๆเนาะ
เป็นเหมือนเกสรดอกไม้ใช่ไหมคะในนี้คะ
อะไรนะ
ยิ้ม
Beautiful.
I'm gonna decorate over here.
ว้าว โอเค ปึ๊บ
อันไหนสวยกว่า
อื มระวังล้นนะ
I like both. I like this.
คะ
วันนี้ Done.
โอเค
นี่ของแม่นะคะ นี่ของเรนนี่ ของพี่จิน เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นอีกรอบแล้วก็เสร็จ
เดี๋ยวชิมได้2ถ้วยเพราะว่าอีก4ถ้วยเราจะให้ตายายกับย่ากับกงอุ้ย
จินเลี้ยงนะเนี่ย
เซตตัวทุกอันแล้วนะครับ
ชอบ
ว้าว กินร้อนให้เราด้วย
พอพัก
จินรอแล้วนะ
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงคะจิน You like it?
ชอบไหม
นี่โอ้เป็น layer นะคะ
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้
อร่อยเลยมันไม่ยากเลยครับของขวัญง่ายๆสำหรับไปให้คนที่เรารัก ในช่วงปีใหม่ก็ได้ทำกินเองที่บ้านก็ได้
But how like?
นอกจากส้มแมนดารินแล้วเนี่ยเขายังมีพีชแล้วก็ผลไม้รวมในน้ำผลไม้ 100% ด้วยนะ นอกจากจะทานเป็นของว่างแล้วนะคะ ยังสามารถไปทำเป็นเค้กแล้วก็เมนูอื่นๆได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหม
เต็มๆเลยอะชิ้นใหญ่มากเลยดิ
นี่
อร่อยชื่นใจ ได้ผลไม้เต็มๆอยู่ในปาก
ไม่เติมน้ำตาล
ปราศจากสารปรุงแต่ง
โว้
ตกเก้าอี้เลย
ไปหาซื้อกันได้นะครับอยู่ในห้างสรรพสินค้านี้ครับ
กดใจอย่างนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอกกับและนี่บอกกับ